โว้ Pet Sim อัปเดต สวัสดีค่ะทุกคน รอนานมากเลยนะคะ กว่าจะมีการอัปเดตของ Pet Simulator นะคะ และรอบนี้นะ เราก็มาใน Halloween Event ค่ะ นี่เลยนะโห ฟ้าสีเหลืองเลยค่ะเอาล่ะ มาดูกันซิว่ารอบนี้เขามีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือนี่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Halloween Event มีใครเตรียมตัวมา Halloween ในนี้หรือเปล่า ต่อไปนะคะก็มี Halloween Pet ค่ะ และ Halloween Huge Pet สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะ Halloween Egg Ghost Hoverboard โอ้น่าสนใจค่ะอันนี้ ต่อไปนะคะก็เป็น Halloween Quest อ่ะเราต้องทำ quest อะไรสักอย่างนะคะ มี Halloween Upgrade ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แล้วก็เป็น Candy Currency นะคะ เป็นหน่วยเงินอันใหม่ น่าจะใช้ในช่วงนี้นะคะทุกคน แล้วก็มี Giant Pumpkin ค่ะ อันสุดท้าย Halloween Makeover น่าจะหมดประมาณนี้แล้วนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไร อ้าว เฮ้ยหวัดดี มีไก่งวงมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย นี่ไม่ใช่เทศกาลคริสต์มาสนะ <laughs> ทำไมมีไก่งวงมาแถวนี้ด้วยอ่ะ เราไม่กินเธอหรอก ไม่ต้องกลัว เอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะว่าฮาโลวีนมีอะไรบ้างโว้น่าสนใจค่ะ ปะเข้าไปกันเลย เข้ามาได้เลยนะคะเอาล่ะ โอ้โห ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยหุยเป็น pumpkin นะคะ โอ้ น่าจะเป็นแค่ของตกแต่งนะ น่ารักน่ารัก มีประตูทางเข้าปะเนี่ย เอาล่ะ นี่มี Halloween egg นะคะ มี pumpkin egg เขาบอกว่าให้อัปเกรดที่นี่นะคะ เฮ้ย ไก่งวงยังตามเรามาอยู่เลย อัปเกรดอะไรบ้างนะ ได้สัตว์เลี้ยงที่เป็น mythical มากขึ้น ได้ candy มากขึ้น Re-enchant มีโอกาสได้มากขึ้น เพิ่มที่เก็บสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้น 3 อันนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยง Legendary เพิ่มขึ้นค่ะ อันสุดท้ายเป็นได้ diamond มากขึ้นนะคะ อ๋อ มีแค่นี้เหรอ มีสัตว์เลี้ยงฮาโลวีนนะคะ ตู้นี้มี 4 ตัวนะ โว้มีวัวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมาป่า ก็คอกี้ แล้วก็น้องแมวสีดำ อุ้ยน้องแมวสีดำน่ารักอะ่ะ อีกอันนึงนะคะ โอ้โห 1.2 ล้าน candy นะ มี Grim Reaper ด้วยอะ่ะ น่าจะเป็นตัวเดิมนะคะ ตัวเนี้ย ส่วนน้องผีตัวนี้น่ารักนะ แต่เราไม่คุ้นเลยนะคะ ว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะ โอเค มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัวเลยนะคะ เอาล่ะ มาดูซิด้านในนี้มีอะไรนะคะ โอ้ สุดยอด Return here in hardcore mode อุ๊ย hoverboard หยิบได้เลยปะเนี่ย อุ๊ย หยิบไม่ได้นะคะทุกคน เราไม่สามารถที่จะหยิบ hoverboard ตัวนี้ได้ แล้วทำยังไงถึงจะได้ hoverboard ตัวใหม่ล่ะคะ เอาละค่ะ hoverboard อันใหม่นะ นี่ก็คือ Ghost Hoverboard นะคะ Halloween ปี 2023 ต้องเข้าไปใน Hardcore Mode แน่เลยอะโห ทุกคนคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อยู่นี่ 2 ตัวนะ ค้างคาว แล้วก็เป็น pumpkin นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆตัวเดิมเลยอะเราไม่รู้ว่ามันมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างจากตัวเดิมของปีที่แล้วยังไงนะ เอาล่ะ โอเค เราไปที่ Hardcore Mode ดูแล้วกันนะคะเผื่อมีวิธีการได้น้อง Hoverboard มาค่ะโอ้นี่คือ Hardcore Mode นะคะทุกคน มันจะมืดๆหน่อย มันจะไม่ใช่ฟ้าสีเหลือง เหมือนโหมดปกติค่ะ เอาล่ะ อยู่ตรงไหนนะ โอ้ นี่ไงคะ มี quest ค่ะ เป็น Halloween quest นะคะ อันแรก Open Pumpkin Egg นะคะ สะสม Candy Coin ให้ได้ 5 ล้าน Candy เดี๋ยวเราไปฟาร์มเหรียญกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ หา Giant Pumpkin ไม่เจอนะคะ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเอาล่ะ เราจะมาฟาร์มตรงนี้นะคะทุกคน มาโอ้เพิ่งบ่นไปหยกๆว่าหา Giant Pumpkin ไม่เจออยู่ๆก็หล่นลงมาตรงหน้าเราเลยนะคะ โอ้โห อันใหญ่มากเลยทุกคนดูสิ เสียดายมันฟาร์มตรงอีเวนต์ไม่ได้นะคะ ต้องออกมาฟาร์มข้างนอก เราได้ candy ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราผ่าน quest แรกไปหรือยัง เขาบอกว่าต้องผ่านทั้งหมด 4 quest เลยนะทุกคน ถึงจะได้ hoverboard อันนี้ไป แต่มันน่ารักมากอะ่ะ เรายอมที่จะทำ quest นี้นะคะ ไปเปิด egg กันก่อนนะคะ นี่การเปิด egg นะคะก็ต้องใช้เหรียญ coin เหมือนกันนะ เพลินเลยนะคะนี่เราเปิดเกิน 25 ตัวแล้วค่ะ ได้มา 900 กว่าตัว ตัวที่เราได้เราไม่ได้เก็บเลยนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นเพราะว่าเราลืมตั้งค่าไว้นะ หายไปหมดเลยไม่มีสักตัวเลยนะคะ น่าเสียดายมากๆ แต่ว่าตู้แรกที่เราเก็บเนี่ยสูงสุดมีแค่ตัว epic นะ ตัวที่ชอบที่สุดก็คือเจ้าแมวน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ เปิดให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะ หวังว่าจะได้เขาอีกทีนึงนะคะน่ารักมาก แต่ได้แต่ซอมบี้ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน สัตว์เลี้ยงซอมบี้ โอ้ นี่ไงคะน้องแมว น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบน้องแมวตัวนี้เหมือนกันกับเรานะ มาลองดูตู้นี้กันบ้างนะคะ โอ้มีสัตว์เลี้ยง epic นะคะ โอ้ มีน้องผีด้วย น่ารักอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ ตู้นี้มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะ เผลอๆเราอาจจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ก็ได้นะคะ โอ้ Legendary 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 ไม่ได้เก็บสักตัว เดี๋ยวนะคะทุกคน ขออนุญาตเก็บก่อน ดูสิ โอ้โห mythical มาแล้ว สวยมาก detail ดีมากๆเลยค่ะ โห เราชอบมากอะ่ะ ดูพลังของเขากันนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้า Grim Reaper ค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยง Legendary นะ มีพลังอยู่ที่ 10.8 quadrillion ค่ะ เยอะมาก แล้วก็ Glue Horse นะคะ โอ้ พลังเยอะมากๆนะคะ เจ้าตัวนี้ 40.4 quadrillion ค่ะ นี่เลยนะมาดู detail กันนะคะว่าเขาสวยแค่ไหน โอ้มีเป็นแบบน้องผีลอยออกมาจากเขาด้วยนะคะ เป็นม้าที่แบบว่ามีหางนะ แล้วก็มีเป็นโซ่คล้องอยู่แบบนี้นะคะ แล้วสวยอะ่ะ เป็นหัวกะโหลกนะคะ เอ้ย น่ารักน่ารัก แล้วพอมันเป็น hardcore นะสัตว์เลี้ยงเขาก็จะตัวใหญ่มากขึ้นนิดนึงนะ ก็จะดูแบบ detail ชัดมากขึ้นนะ โอ้ น่ารักมาก ไม่อยากขายเลยอะ่ะเอาล่ะ มาดูเจ้า Grim Reaper กัน โอ้ Grim Reaper ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ เหมือนเป็นน้องผีตัวสีชมพูชมพูนะคะ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ออร่าก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่นะ สวยมาก พอมาอยู่ข้างหลังแล้วก็แอบกลัวนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ มาพอจะมีกำลังใจในการหาสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ มาดูกันดีกว่านะว่า quest ต่อไปคืออะไรนะ โอ้โหทุกคน ตาลายหมดแล้วค่ะ quest ที่ 2 นะ เก็บสะสม 50 ล้าน candy นะ แล้วก็ใช้น้ำยา boost นะคะ 30 อัน ทั้งหมด 50 ล้านนะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 20 ล้านแล้วค่ะ น่าจะแป๊บเดียวเราก็น่าจะผ่านนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวขอฟาร์มเหรียญแป๊บหนึ่งนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ 50 ล้านเรียบร้อย กลับไปที่อีเวนต์กันดีกว่านะคะทุกคน นี่ hoverboard มันจะได้ยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย quest ที่ 3 มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิด Cursed Egg นะคะ 100 ใบโอ้แล้วก็ให้ได้ gem ทั้งหมด 15 ล้าน อันนี้เราไม่แน่ใจว่าต้องมี gem ทั้งหมด 15 ล้าน หรือว่าจะต้องเปิดให้ได้ gem ทั้งหมด 15 ล้านนะคะ มาที่นี่กันเลยดีกว่านะอ่ะ เปิดทั้งหมด 100 ใบเนาะโอเคเริ่มเลยนะคะ ถ้าเผลอๆเราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขึ้นมาทำไงล่ะเนี่ย <laughs> โว้ Grim Reaper สีทองก็มา ไม่คิดว่ารอบนี้นะ จะเลือกสัตว์เลี้ยงที่เป็นค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเขาจะเลือกแมวซะส่วนใหญ่ค่ะ น่าจะได้แล้วนะ 100 ใบนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าได้ quest ที่ 4 แล้ว เย้ นี่ quest ที่ 4 มาแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคน พัง10 Giant Pumpkin โห มันยากมากเลยอะ quest สุดท้าย เฮ้ย แค่อันเดียวเราก็ว่ายากแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปพังแทบจะไม่กระดิก งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอตัวไปพัง Giant Pumpkin ก่อนสัก 10 อัน ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวเราจะเอา hoverboard มาฝากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ